ตาแดงตาแดง นี่ดีลูก โอ้ยควายดอนออกลูกดำเป็นตัวเขาครับ
อ๋อข่อยเหลียวเบิ่งแล้วมันดำแต่ว่าพี่นี่ขาวหม่องขาวนี่หม่องดอน โอ้สวกเขาเข้าไล่ตัวนี้ <laughs> สวกเขาเข้าไล่เป็นไห้แท้เด้นี่
แก้มจ้ำบ่
โอ้คันมีอยู่นี่คักบ่นี่
คันนี้ปานอยู่หน้าบักนาด่างนี่โอ้ยคนนำเป็นนายสองแสนแปด
โอ้ฝุ่นจอมหัวเลย
เอาสีมาแต้ม
เพื่อนเลี้ยนเอาลิ้นออกมาแล้ว
เอาสีมาแต้ม
ปวดแต่ว่า
ให้ผมซะสองล้านให้ผมซะสามล้านประมูล อ่าอีเนี่ยหวงกับมันก็เลี้ยลูกที่ล่ะ
อืม
ไปดมคนนี้หรอ
อืม
ควายออกลูกใหม่ครับพี่น้อง
เลี้ยลูกกัน อืมคนเนี่ย หาเกียร์เมื่อกี้ว่าเขาเสียบหมัด ที่เขามาวันเมียนมันวัน
มึงขามันขาวเนาะ
เออเลี้ยลูกเลี้ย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 
ขาขาวข้อขาว
นี่
เลี้ยเลี้ยไปเออสั่นแล้วล่ะ เก่งครับเว้ย สื่อนี่แม่ ออกง่ายๆตัวใครโอ้หน้าบ่หักคือหมูเว้ย
บ่ดิ
หน้าคือเป็น
ยาวเลยวะ
โอ้มันดัง
หน้ายาวดังดง
หน้าคือโอ้แข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงตัวเขาเอามันทันพร้อมดิ
สมแม่น มึงเนี่ย
ดังดงเดี๋ยววะ
โอ้มันก็
อีกบ่เกินชั่วโมงลูกแล่นนี่
คือเรียรอแต่ลูก
เพราะว่าเขาแก่เรียบ
นี่แม่มัน
เรียบแข็งนี่ก็แล่นแล้ว ลูกกินนมแล้ว
สายฝนกัน เนาะ
เอ้า
มันตัวมาน้ำสายฝนเลยเด้มันออก
บักเปียงฟอน <laughs>
บักฟวนเนา
นั่นเห็นบ่เขาแก่เรียบยืนได้เลยเห็นบ่
บอกยายายาอยู่ยายาเฝ้ายาเฝ้ายาเฝ้านอนลงนอนลงนอนลง
อันบ่เสียวเนาะ
นอนลงนอนลงมันถึงหัวซัก นอนนอนนอนอย่าเฝ้าซ้ายซ้าย
ออกไม่หลีที่พี่น้อง
โอ้ยมันก็ออกโอ้เป็นเม็ดคือกันเลยเนาะไอ้เนาะ
น่ะ สะดือยังยังคือเก่าอยู่
เนาะไอ้
เนี่ย
มันก็ตัวเงาปันมันออกง่าย โอ้ยเออดีดีลูกแดงแดงตาแดงดีดีลูกละ แดงคือมัน เอออ่ะอ่ะ
เพื่อนน่ะ
มันซิกตัว
ดังดงวะ
เอามันคือเงาไอ้
เฮ้ย
เนาะ
ของแท้เนาะ
โมแมนถือว่าเงาเด้ควาย
ยาวยาวผ่านแล้วเนี่ย
บ้านที่ออกมาบ้านที่ออกปอกอยู่เด้อคิดว่าวะ
คือบ่เอากางเกงในพอ <laughs> เนี่ย ขึ้นน้ำดังมันไหลออก นี่จ้ะเช็ด
เฮ็ดมันเงียบดังมันบอก
ผู้ดังมัน เออ
ตั้งดังบอกลูก
เป่าออก <laughs> เป่าดัง
คือเจ้านั่นออกตัวหน่อย
ว่าข่อยแต่ว่าข่อยจกออกแล้วล่ะ
เห็นบอก
จกออกจกในปากมันออกแล้วพร้อม
นี่คือเช็ดแบบนี้เลย
ออกมาดูโลกแล้ว
เห็นโลกแล้วสายฝนทำ
คือกำลังมั่วอยู่ตอนนี้มังตามัน
โอ้หน้าทำบ่หักก็มั่มคืองูเลยมากแบบนี้
ซุ้มนั่นแล่นเร็วครับซุ้มบอกไม่
มาหวดบาดนี่ขังมันไว้ดีๆบักนั่นบาดนี่ <laughs> ลอยหาเสื่องผู้นั้นผู้นี้
หยอกกันเรียน โอ้มันหลายตัวเด้อบ่มันเท่านี้เด้ควายพ่อใหญ่เสง ควายพ่อใหญ่ล้านเด้อควายเถือกน้อยมาหลายๆ
มาดึงดึงมันมาผีนะมันสิเหยียบได้เลยนี่
บ่เหยียบดอกบ่หลังอยากเลี้ยลูกมันนี่แหละให้มันเลี้ยซะ นั่น ห้วย ขยันออก
ซื่นเนาะ
เออมันสมบูรณ์ดีเว้ย
นี่มันจังโก
โอ
เว้าพื้นออก้มาซื่นๆ
ย
มึงข้อขาวกันมีสอยข้อพร้อม
มันสมยากเพี้ยนมันอยู่ได้มันสมบูรณ์
นั่นเด้ใส่ความมันก็มีเด้นั่นเห็นบ่
เออมีสอยข้อพร้อม มีสองสอยพร้อม
คันแม่นอันนี้แห้งคักนี่บักหน้าด่าง
ถือว่าใหญ่เนาะอยู่เนาะใหญ่
บ่แม่นอยู่นี่
มันแม่นอยู่บ่
ถือว่าใหญ่อยู่
มันเปียกซื่อบ่
หน้ามันก็เต็มดีเถอะวะ เนาะ บัดอัน
คันหน้าด่างๆน่ะมึง
บัดอีพันหาอีพันหาขึ้นหน้าแหลมเถอะวะ
คันแก้มจุดเนาะมีแก้มจุดนำ
แต่ว่าตากับมีปอกเด้นั่น ปอกตา
โอ้แต่ว่าตัวถือว่าสมบูรณ์
มีปอกกันบ่
ปอกหู
เติบ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ใส่ใส่ ใส่เข้าว่าปอกหู
ถือว่าสมบูรณ์เติบอยู่ในกล้วย
นี่เด้ เขาเล่นอยู่นี่
อ๋อปอกขาวนะ
ผมแม่มันจังซี่เนาะ
เนี่ยสอกสอกเขาเข้าไล่เลย
ว่าแม่
เออ
แม่จะจอยออกลูกมาออกปอกกินเด้อคือว่า
สอกเขาเข้าไล่
แก้มจุดดิ
อืมชีหลังออกแล้วเออ
เออต่ำเลยว่ะ
บักสายฟ้า
คุณเดือดผ่า
ตายหลายอยู่เด้อ
คุณคุณคุณ
โอ้ มันเก่งอยู่ได้มันเก่งเข้ามือเลยว่ะ เจ็ดโล
หูดัง
ซื้อสายฟ้าไปเลย
สายฟ้าไปได้ฟ้าสีแดงออกมา
สายฝน
ใส่คนคำ โอ้ยบ่ายวันวันถึงนี้เจ้าเกาะ เอากล้วยแม่นี่เลี้ยลูกว่าเป็นบ่
มันเห็นคนเสร็จแห้งอะเนาะ
หวงเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วลุกอู้ยาวเถอะวะ ลุกขึ้นลุกขึ้น
หล่นไปสองต้นแล้วล่ะ
ก็จะย่างเร็วเถอะนี่
เฮ็ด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 
<laughs>
โอ้โอ้ ขนกับพวกคือมูออกมาขน เป็นปุยปุย อย่าอย่ากล้วยหางตัวเป็นตะสั่งเด้คิดลูก ฟาดแม่ต้องลูกนะ นายกูจะตีมึงได้บัน
มันอยากให้มันนอน
โอ้ยอย่าลูกนอนลง อย่า ตีมึงได้บันมันหลายตัวด้วยกล้วยแบบนี้ละห้างตัวยังต่ำลูกลูก นี่ไงลูกนอน ลูกก็ไม่จะอยากไปบ้าน
บ่รู้ของแท้
คือแข็งเร็วเถอะวะ
<laughs>
นอนเลย นอนเถอะกันลูก
ยังแต่รอเมืองน้องนะมัน
ลงทางพุ่นเออ
นอนนอนนอน
คือบาดนี้
เบิ่งหน้าตา
มันเบิ่งยามคืนที่ผมมันใหญ่อยู่ล่ะ
ตั้งเงาสิ
เออมันเป็นเงา
มัน หลังมันยาวเนาะ มึงคอขาก็ฮู้แล้ว
นั่นนี่ว่าจอมเห็นบ่นี่ จอมนี่จอมนี่
ขาตีนโลดฮอดเนาะขาอาดลาด
ดื้อเป็นดื้อเด้อดิ
ขาอาดลาดฮอดน้องเนี่ย
เอา
มีเขาเดียว
ปล่อยมันเลยบาดนี้เอาแต่มึงสิไปใส่เด้อบาดนี้
เอาเอาเอา
เอา
โอ้ย
เอา
เอา
โอ้ย
เอาเอา
เอาขึ้นเลย
โอ้ยหนาไปทางบุญพ่อหวีโอ้ยหนาไปทางแมง มันหากินแมง
ไป หาเมียมึงคุณ
เว้ยรุดล่ะโอ้ประมาณ
ใจเย็น
ไปเดี๋ยวมันจะแข็งแล้วมันแข็งมันจะแข็งเลยดิ
เดี๋ยวจะหาเอาเกียร์มาจะนั่งโอ้ยเอามาค่อยดี
เนี่ย
โอ้ยนั่นออกเลยน้ำมันน่ะ
น้ำแตกรถพวกเงี้ยวนั่น ไอ้ตัวนั้นน่ะจ้องยาย
อ๋อไม่
เป็นบ้าบ่
เสียกว่าถึงบ่
มันใกล้เล็กขวดดิ มันใกล้ขวดขวดดิ
ตัวนี้ไม่ยืนอย่างเดียว
โอ้ยหลุดพี่แต่สิยืน ว้าว
เด็กเย็น
อ๋อ
เอาจะไม่สิยืนสิบ่ยืนเป็นเท่ากัน
มันต้องโสม
เห็นทรงตัวมันอยู่จังซี่ล่ะ
แข็งแรงแข็งแรงพอ
แข็งครับ
มันออกอยู่ในป่ามันสิเป็นจังได คิดเบิ่งลวดหมู่เฮาก็เลย
มันออกอยู่ปลาครับเนาะกล้วยงัวเนาะงัวปลาเนาะ ทุ่งเขาเจ้าปล่อยอยู่ผู้เนาะ
อืม เอาขึ้นไปสามตัวออกมา ห้าหกตัวเนาะ
ขาขาขา
ขาพับขาพับเอาขาขึ้นลูก ขาจับขาจับเออสละ
คัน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 เฮาบ่ทันได้อั่นคันเฮาบ่ทันแกะเรียบบ่ทันยืนเด้
ยาวอยู่
อืม
อีสอยคอตัวนี้เพิ่น
เฮ้มีฮอดหน้าแดงเห็นบ่
โอ้มันก็สมบูรณ์อยู่เลยเว้ยนี่
อ่า
จอมอยู่หน้ามึนเป็นมึนเลยหน้านี่
มันจอมอยู่หนาไหมเว้ย
บักตาบ่มีสั่น
เออนี่จอมเห็นบ่นี่นี่จอมนี่ เด้
นี่มีจอมอยู่นี่พร้อม
นั่นเรียนเร็วเร็วเดี๋ยวปักหน่อยๆมันนี่เห็นมันเรียน
อีสอยพร้อมสอยคอพร้อม
สองตัวนั่นหาวคักนั่น
เออหาวครับ
โอ้ยตัวนี้งามกว่าแล้วเนาะ
ทายทายไปให้เย็น น้องบีเบิ่งมันสิ
<laughs> มากแท้เลย
อืม
อีดอกคูณปีได้แล้ว
<laughs> แล้วแม่มัน
บ้านที่เศร้าแม่นผมสิมาเด้อ
แต่ว่าเลยลูกสีดำ
โอ้โหตายเลยกู
เสานี่
เลี้ยงเสาเด้นี่ เพราะว่าคนว่ากล้วยเด้นี่
มื้อนี้สงสัยสิได้อยู่ยาว ถ้าเบิ่งน้องมัน กองไฟ
เอาแล้วสองตัวเป็นเผือกอยู่เนี่ยดำเหมือนกันนะเจ๊
ดำทั้งสองปีนี่ดำสามแล้ว นี่ตัวที่สามดำ
คันตัวเถิกดำโลดติ
อายไม่ขึ้นใช่ไหมอายงัว
ไม่หยัง
อาย
เขา
โอ้
โอ้ คือจิปงคือน้อยเสีย
โอ้มันอ่อนเลยอยู่
ดาดมันเลยไฟจี้
แต่ว่าเรื่องหยังมาเฮ็ดเด้อ มันถือมันบุกนั่นได้ด้วยปง
ไฟจี้เลย
เอา ไม่เป้าลูกแล้วโอ้ยตาซื่อๆเลยวะ บอกไหนมันลอยซื่อขึ้นตาแบบนี้เนาะ เนี่
<laughs> ลูกมันหลานอีแหล้วบ่มึง
ย ได้
<laughs> ลูกมันหลานอีแหล้วอยู่บ่ติ
ตาสองชั้นบ่
มันของพญาราชมันของพญาเสง หรือบอกของเจ้าของ เฮ้ย ถอยไปหยังอยู่นี่ คือบ่ดันหนาอยู่นี่
จับแอวมันอยู่ไปนะจ๊ะทานย่างไปพุ่น
บ่โดน